So good, yeah, so sweet. Looking good enough to eat. Close with the kiss, so he call me ice cream. Catch me in the fridge, right where the ice be.
สวัสดีค่ะทุกคน เสียงกอก ตอนนี้นะคะนัตตี้อยู่ในห้องห้องโยคะนะคะ เป็นห้องกระจกนะ มาทำอะไรวันนี้มาเฮ็ดหยังวันนี้นะคะนัตตี้มาซ้อมเต้นนั่นเอง ก็คือว่าเราได้เห็น เอ็ม วี เพลง Ice cream ใช่ไหม
Looks so good, yeah, looks so sweet. Looking good enough to eat.
ที่เป็นเพลงของเซเลน่านะคะ แล้วก็เป็นสาวๆ Blackpink นั่นเองนะคะ คือชอบมาก เอ็ม วี นี่ความน่ารักนะคะ แล้วก็ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือชอบท่าเต้นของเพลงนี้มากนัตตี้ก็เลยอยากจะเต้นเป็นฟังฟังอยู่ทุกวันแล้วเราก็แบบอยากเต้นเป็นบ้างนะคะ วันนี้ก็เลยจะให้น้องนะคะมาสอนเต้น แต่ว่าไม่ได้เต้นทั้งเพลงนะ ขอแค่แบบว่าท่อนฮุก ขอแค่ท่อนฮุกให้มันเป็นก็พอเลย <laughs> วันนี้ก็เลยแบบเออมีความแต่งตัวแบบ แล้วตอนนี้เรารอน้องมาถึงก่อนก็จะทำการวอร์มก่อนนะคะ เพราะว่าการเต้นมันก็เหมือนการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะบาดเจ็บเป็นกำลังใจให้ด้วย ดูว่าเราจะใช้เวลาในการซ้อมเต้นแค่ท่อนฮุกเนี่ย เราจะเป็นในวันเดียวไหม หรือว่าเราจะต้องใช้หลายวันนะคะ ก็รอดูกันนะที่ก็จะพยายามให้เต็มที่สำหรับการเต้นในครั้งนี้ และแล้วตอนนี้นะคะ คุณครูที่จะมาสอนเราเต้นก็มาถึงแล้วนะคะนั่นก็คือทันทแท
สวัสดีค่ะ
นน้องทรายแห่งวงอ่า Reset นั่นเองนะคะ
รีเซ็ตค่ะ
คือน้องมาสอนนัตตี้ตอนที่เต้น Seven Ring นะคะ โอ้โห แฟนคลับเยอะแยะ
อุ้ย ขอบคุณค่ะ
ได้ไปดูคอมเมนต์บ้างหรือเปล่าแบบ
ได้ดูค่ะ
พี่ทรายนู่นนี่เออนัตตี้ก็เลยอ่ะชวนน้องให้น้องแบบมาสอนท่าเต้นนัตตี้ในวันนี้นะคะ
<laughs> อุ้ยดีใจมาก เย่
เป็นนักเรียนที่แบบว่าไม่ได้มีทักษะในการเต้นเลย <laughs> ก่อนที่จะไปซ้อมเต้นนะคะน้องทรายค่ะ วันนี้เราต้องเพิ่มพลังกันก่อนนิดนึงนะคะ นั่นก็คือเป็นแทนนี่คือเป็นแบบแรงบันดาลใจให้นัตตี้มาทำคลิปนี้เลย คือแบบว่าลายน่ารักมาก ตัวนี้นะคะเป็น Dutch Mill โฟร์ in วัน Unicorn นะจะเห็นหน้าขวดเลยนะว่าเป็นแบบยูนิคอร์นเห็นปะ
มีเขายูนิคอร์นด้วย
ตรงกล่องก็จะเป็นแบบเออเป็นยูนิคอร์นแบบนี้คือน่ารักมาก แล้วจะบอกเลยนะอันนี้เป็น limited นะจ๊ะ แล้วก็มีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น คือถ้าอยากกินอ่ะรีบไปซื้อเลย เมื่อวานนี้ที่ไปซื้อน่ะเหลือขวดสุดท้ายแล้ว แล้วกล่องนี้ก็แพ็คสุดท้ายแล้ว คือแบบหาซื้อยากแล้วอ่ะ มันมีความ healthy มันมีความสดชื่น เออ แล้วก็บอกด้วยนะว่านี่คอเลสเตอรอลต่ำด้วยเด้อ มีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง วิตามินดีสูงนะจ๊ะ
วันนี้รสชาติเหมือนกันใช่ไหมคะ แต่ว่ามันคนละสีเนาะ
ใช่ใช่ใช่แต่น่ารักมาก พร้อมที่จะไปเต้นเพลง Ice Cream กันแล้วนะ มาเราพร้อมแล้ว ไปกันเลย Look so good yeah look so sweet ต่อเลยค่ะตืดดืดดืดดืด love to eat ตืดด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 ืดตืดไป Look so good now look so sweet Look so good so
Catch me in the fridge, right where ice cream.
ให้ลิปซิงง่ายกว่า
Fresh like roses. So good, yeah, so sweet. Looking good enough to eat. Close with the kiss, so he call me ice cream. Catch me in the fridge, right where
เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะ แต่นัตตี้นัตตี้ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เย่
ก็ต้องแบบว่า
ก็เดี๋ยวไปฝึกซ้อมอีกเนาะใช้เวลานิดนึง
ใช่ ต้องไปทำการบ้านในวันนี้
<laughs>
อีกกันอีกเยอะเลย เพราะว่าตอนนี้คือมันเหนื่อยแล้วมันแบบมันเบลอร์อ่ะเออมันเป็นเบอร์เบอร์ต้องขอบคุณน้องทรายมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ดีใจมากเลยได้มา
ก็ไป
สอนพี่นัตตี้เต้นนะ
<laughs> ดีใจเหมือนกันที่ให้น้องทรายคือน้องแบบเก่งมากแบบ
อุ้ย
แกะท่าก็แบบไวมากแล้วที่แบบทักไปเมื่อเมื่อวันก่อนเองเนาะ
ใช่ค่ะวันศุกร์
ใช่วันก่อนเองแล้วแบบทรายก็บอกว่ายังไม่ได้แกะเลย ยังไม่เคยแบบเต้นเลยอะไรอย่างงี้แล้วแบบถามน้องว่า
แกะมาเพื่อให้พี่นัตตี้สอนพี่นัตตี้เลย
อุ้ยขอบคุณมากก็เลยถามน้องว่าเฮ้ยวันเดียวมันทันหรือเปล่าน้องบอกทันค่ะพี่แบบแป๊บเดียวแบบโอ้โหสุดยอดมากเลยจริงๆนะคะ
ทันค่ะ
ก็เดี๋ยวขึ้น ไอ จี
ขอบคุณค่ะ
ไอ จี ให้นะคะมีมีมีช่องทางไหนอีกไหม
มี ไอ จี ค่ะ แล้วก็ ไอ จี เลย ไอจี
ไอ จีแล้วเนาะไปติดตามกันได้แบบก็จะมีแบบน้องแบบลงแบบวิดีโอเต้นด้วยนะคะ แล้วก็อะไรต่างๆเยอะแยะมาก
ฝากติดตามด้วยนะคะ
น่ารักมากเลย สวัสดีวันที่สองนะคะ กับการซ้อมเต้นนะ วันนี้เป็นวันที่จะซ้อมเต้นเป็นวันสุดท้ายนะคะ ซึ่งจะซ้อมเป็นคนเดียวด้วยนะ วันนี้ไม่มีน้องสายมานะคะนัตตี้ก็จะพยายามแบบรื้อฟื้นสิ่งที่น้องสายสอนเมื่อวานนี้มาทั้งหมดในวันนี้นะคะ จะพยายามทำให้ได้นะจะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะก็ยากมาก ยากมากจริงๆสำหรับคนที่แบบไม่เคยเต้นมาก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปซ้อมเต้นกันนะคะทุกคนเราต้องมาเพิ่มพลังกันก่อนด้วย นี่จ้า เพิ่มพลังความมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งปุกปิกกุกกิ๊กให้กับร่างกายเราก่อนนะคะ นี่จ้า สงสัยกันแล้วใช่ไหมว่า เอ๊ะทำไมขวดไม่เหมือนเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เป็นฝาสีชมพู แต่วันนี้เป็นฝาสีฟ้าจ้า จริงๆ เนี่ยคือฝาสีฟ้านี่เป็นฝาใหม่นะคะ ถ้าใครที่ไปหาซื้อได้ฝาสีชมพู หรือว่าได้ฝาสีฟ้าเนี่ยคือรสชาติแบบอร่อยเหมือนกันนะคะ ก็ยังคงเป็น limited edition อยู่นะจ๊ะ กินกันเลยดีกว่าเขย่านิดนึง หอม อืม อร่อยสดชื่น รสชาติอร่อยนะคะ แถมยังเพิ่มพลังสีคุณค่าไปเลยในขวดนี้จ้า Dutch Mill โฟร์ in วัน Unicorn นะจ๊ะ ไปพร้อมละ ซ้อมเต้นกัน Ice cream สองสามสี่ห้าหกปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก นี่
Ice cream,
เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการซ้อมนะ วันนี้ซ้อมไปประมาณกี่ชั่วโมงนะ ประมาณสองชั่วโมงได้นะคะ ก็ เหนื่อยอยู่เหมือนกันซ้อมคนเดียวแต่ว่าก็วันนี้คือพยายามแบบว่าเก็บรายละเอียดแบบหน้าตาหรือว่าแบบท่าทางหัวอะไรอย่างนี้ให้มันมากขึ้นเพราะเมื่อวานแบบมันมันยังดูแบบแข็งๆไปนิดนึงนะคะ วันนี้ก็พยายามเก็บรายละเอียดนะคะ พรุ่งนี้นะเดี๋ยวที่จะแต่งหน้าแล้วก็แต่งตัวแล้วก็ไปถ่ายสถานที่จริงนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้จะรอดไหมเพราะว่ามันไม่มีกระจกแบบนี้แบบนี้เลยเราได้เห็นกระจกด้วยใช่ปะเราก็จะได้เห็นแบบว่าเออเราผิดเราถูกตรงไหนแต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยก็จะพยายามทำไว้เต็มที่นะคะรอดูละกันนะจ๊ะ เต้นเสร็จแล้วก็เพิ่มพลังนิดนึง ดีมากนะคะ ไปหาซื้อกันได้เลย Limited Edition เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้นจ้ะ มาเริ่มแต่งหน้ากันนะคะ ภาวนาอย่าให้ฝนตกแล้วกัน แต่ตอนนี้ฟ้าร้องแล้วอ่ะ แล้วที่ต้องไปถ่ายแบบ outdoor อ่ะ ตายแล้ว ฉันอาจจะได้ต้องเปลี่ยนแผนก็ได้ ฝนตกแล้วจ้า แล้วดูท้องฟ้า ครึ้มแบบไม่ไหวจ้า
Like a willy. Even in the sun, you know I keep it icy. You could take a look, but it's too cold to bite me. Frozen, you the one being chosen. Play the part like Moses, keep it fresh like roses.
Looks so good, yeah, looks so sweet. Looking good enough to eat. Coldest with the kiss, so he call me ice cream. Catch me in the fridge, right where the ice be. Looks so good, yeah, looks so sweet. Baby, you deserve a treat. Diamonds on my wrist, so he call me ice cream. You could double dip, cause I know you like me. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream.
และแล้วก็จบแล้วนะคะสำหรับการเต้นเพลง Ice cream ที่แบบว่าแค่แบบท่อนฮุกนิดนึงสำหรับนัตตี้นะคะ ก็แบบดีใจมากที่ตัวเองสามารถทำได้เท่านี้นี่ก็ถือแบบว่าดีที่สุดแล้วสำหรับตัวนัตตี้คือพยายามแล้วนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ คือนัตตี้ไม่ใช่แบบว่านักเต้นแล้วก็แบบจัดการแบบร่างกายตัวเองยังไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณ Dutch Mill โฟร์ in วัน Unicorn มาก ๆ เลยนะคะ นี่จ้าใครที่อยากจะไปซื้อดื่มนะคะ ไปได้เลยที่ เซเว่น อีเลฟเว่นทุกสาขานะคะ บอกได้เลยว่า Limited Edition หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะสดชื่นมากค่ะคลิปนี้นะคะ ถ้าใครที่แบบว่าชอบให้นัตตี้เต้นนะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ อยากให้นัตตี้เต้นเพลงอะไรอะไรอย่างงี้ก็ลองคอมเมนต์บอกว่าถ้าสามารถแบบว่าทำได้ก็จะทำนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ